กลับมาที่บ้านเรานะคะ ไปดูสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยค่ะมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อเสียเนี่ยก็คือทำให้ชาวประมงริมโขงต้องเผชิญกับลมแรงหาปลาได้ยากค่ะ แต่ว่าข้อดีก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวอย่างภูเรือคึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ ภาพแสงแรกของวันใหม่ผ่านทะเลหมอกบนยอดภูเรือก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสัมผัสลมหนาวในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าที่ภูเรือเนี่ยค่ะคึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปชื่นชมธรรมชาติ จุดชมวิวยอดภูเรือสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,365 เมตรค่ะนางสาวเนตรภางามเนตรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือบอกว่าช่วงฤดูหนาวตั้งแต่ธันวาคมถึงมกราคม บนยอดภูเรือจะมีอากาศดีค่ะเหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนทางอุทยานจะเตรียมพื้นที่แล้วก็ปรับภูมิทัศน์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงบ้านพักและลานกางเต็นท์สำหรับคนที่ต้องการพักค้างคืนแล้วก็ยังได้ตกแต่งสวนดอกไม้บนยอดภูเรืออย่างสวยงามเพื่อให้เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพเก็บความทรงจำกลับไปได้นอกจากนี้ก็มีจุดบริการนักท่องเที่ยวอย่างเช่นลานกางเต็นท์ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่1และที่2มีร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟจัดไว้รองรับนักท่องเที่ยวในจุดต่างๆด้วยค่ะ ส่วนชาวประมงค่ะนำเรือเล็กออกจากฝั่งท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็คลื่นลมแรงนะคะนี่ก็บ่งบอกได้ถึงความยากลำบากของชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งโขงแม้ว่ายังต้องหาเลี้ยงชีพในสถานการณ์แบบนี้นะคะอุณหภูมิในพื้นที่เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องที่หนองคายเนี่ยค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13 องศาเซลเซียสอันนี้เป็นอุณหภูมิที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะนายเสกสรรพิมลพรชาวประมงในพื้นที่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคายบอกว่าคลื่นในแม่น้ำโขงแรงในช่วงนี้ส่งผลต่อการออกเรือหาปลาค่ะหลายคนต้องลดจำนวนรอบการออกเรือลงและบางคนบอกว่างดออกเรือไปเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยแต่บางคนก็ยอมรับนะคะด้วยความจำเป็นแม้ว่าเสี่ยงก็ต้องออกหาปลาพอออกหาปลาแบบเสี่ยงๆเนี่ยก็จับปลาได้น้อยด้วยนะคะสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็ลมแรงแบบนี้คาดว่าจะยาวนานไปจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ